เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วเราจะกด Sport Response นะครับ แล้วลองดูว่าจริงๆ เมื่อกี้เราลอง Sport Plus ไปแล้ว เราลองสปอร์ตนะครับ เรากดไปที่หมุนสปอร์ตนะ แล้วกด Enter เข้าไปนะครับ ยี่สิบวิแล้วครับ รู้เลยว่าเสียงรอบรอที่ สามพัน รอบนะครับ เนี่ยรอบรอนะ แล้วผมลองเหยียบดูนะ ศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมถูกจริงครับ ไม่ ไม่ถึงห้าวิอ่ะผมว่าเนี่ย นิดเดียว สุดจริงๆครับ ว้าว สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถ Sport Supercar คันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวหายากมากนะครับ และเป็นตัวยอดนิยมจริงๆ วันนี้ผมอยู่ในเอ่อ Porsche นะครับ Cayman S นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด ตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมเคยรีวิวตัว Porsche นะครับ เป็น Porsche Sport นะครับ เป็นตัวรหัส เจ็ดหนึ่งแปด เนี่ย ตัวหนึ่งแล้ว เป็น Boxer นะครับ ยกตัวอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้น้อง insert ขึ้นไปนะครับตัวรหัส เจ็ดหนึ่งแปด จะมี สอง ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ไม่เปิดประทุนแบบนี้ เขาเรียกว่า Porsche Cayman นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเปิดประทุน เอาง่ายๆ ความ ความเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ เขาเรียกว่า Boxer นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยม เพราะถ้าเป็นคนที่ต้องการรถ Porsche นะครับ ตัวแรกที่ทุกคนอยากเริ่มสำหรับรถ Sport นะ สำหรับเป็นรถ สอง ประตูเนี่ย ก็คือ Cayman กับ Boxer นี่แหละครับ โดยทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวย่อยนะครับอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวธรรมดาตัวแรก สอง ก็คือตัว Boxer S หรือ Cayman S นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น จี ที เอส ไปเลย ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ เป็น Cayman S นะครับ ก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ มีเทอร์โบชาร์จนะครับ ให้แรงม้าประมาณ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า คู่กับเกียร์ พี ดี เค เจ็ด สปีดนะครับ เป็นรถขับหลัง ซึ่งเป็นเครื่องวางกลางนะครับ ซึ่ง feeling การขับเนี่ยจะค่อนข้างมันเพราะเครื่องจะรู้สึกว่าเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ feeling คนขับเนี่ยจะรู้สึกว่า คือเนื่องจากว่า Porsche ตัวก่อนๆนะครับ ถ้าเป็น เก้าแปดเจ็ด ก่อนตัว สอง ตัวนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องที่ไม่มีเครื่องเทอร์โบ คนเล่น Porsche ก็จะจะชอบเครื่องที่เป็นสันดาปแบบ เอ็น เอ นะครับ ก็คือไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่พอมันเป็นตัว gen นี้เนี่ย พอมีเทอร์โบเข้ามาเนี่ย ตัว S เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเครื่องแรงเลยครับ เอาง่ายๆว่าตัวนี้ต่างจากตัว Cayman ธรรมดา คือถ้าเป็น Cayman ธรรมดาเนี่ยจะเป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ สองร้อย กว่าแรงม้า แต่ตัวนี้เป็น สองจุดห้า แล้วก็จุดที่ต่างนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งข้างนอกนะครับ แล้วก็เบรกนะครับ ตัวนี้จะเบรกเป็นคาลิเบอร์แดง แต่หนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกก็คือแรงม้านะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ สี่ จุดประมาณ สี่จุดสามถึงสี่จุดหก วิ แล้วแต่เกียร์นะครับ ว่าเป็นเกียร์โหมดแบบไหนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ขับมันมาก เพราะมีโหมด ตัวนี้มันจะเป็นตัว Sport Boost Sport Response นะครับ เป็นออปชันใหม่ออปชันหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงมือผมนะครับ นะ เวลาเราต้องการจะสามารถปรับโหมดได้ สาม โหมดนะครับ ก็คือถ้าเป็นโหมด โหมดแรกเป็น normal นะครับ โหมด สอง เป็น Sport โหมด สาม เป็น Sport Plus แล้วก็โหมดที่ สี่ เป็น Individual นะครับ พอเราปรับโหมดแล้วตรงกลางมีปุ่มวงกลมนะครับ เราก็แค่กด สิ่งที่รู้สึกอย่างแรกคือ มันจะมี response ยี่สิบ วินาทีครับ ที่ทำให้เราอ่ะสามารถ boost จะมารอเราที่รอบที่เร็วขึ้นนะครับ สามารถเหยียบแล้วมาได้เลย โดยเฉพาะโหมด Sport Plus เนี่ย พอปรับโหมด Sport Plus เนี่ย รอบจะมารอเราที่รอบสูงหน่อยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่พัน รอบ แล้วผมบอกเลยว่ามันมากนะครับ ผมเลยเข้าใจว่าทำไมมันหายาก เนื่องด้วยว่าราคามือหนึ่งอาจจะแพงกว่าประมาณ หกถึงเจ็ด แสน ถึงเกือบล้านนะครับ แล้วแต่ออปชั่น ส่วน จี ที เอส เนี่ย G- จี ที เอส นี่ก็จะเป็น เป็นตัวที่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบเหมือนกันนะครับ แต่มีชุด kit แล้วก็มีชุดแต่งมาจากโรงงานแล้ว แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าแล้วการขับเคลื่อนเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองดูโหมดที่สุดของเขานะครับ ก็คือโหมด Sport Plus นะครับ ถ้ารู้สึกชัดเจนเนี่ย พอปรับโหมด Sport Plus เนี่ย รอบจะขึ้นมารอเราที่รอบประมาณ สามถึงสี่พัน รอบก่อนเลย รอบจะเสวียงขึ้นนะครับ เรากดโหมด Sport Plus แล้วนะครับ ยี่สิบ วิขึ้นแล้วนะทุกคนต้องมาลองเองนะครับ โอเค ไปดูดีกว่าว่าแล้วรถคันนี้สเปคออปชันมีอะไรบ้าง มาดูสเปคภายนอกของ Porsche CaymanS นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด จริงๆ ตัวรถตัวนี้นะครับ ของแต่งเพียบนะครับ มาดูสเปคกันจริงๆก่อน ตัวจริงๆอะครับ เป็นสี Lava Orange เป็นสีส้ม เป็นสีพิเศษอยู่แล้ว พอดีตอนนี้wrap เป็นสีพิเศษอีกเหมือนกัน เป็นสีน้ำเงินคือ Midnight Blue นะครับ เป็น Cayman S เป็นตัวเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะ กับเกียร์ พี ดี เค เจ็ด Speed ศูนย์ถึงร้อยมัน สี่ จุดประมาณ สี่จุดหก วินะครับ มีโหมด ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตัว Sport Response ด้วยนะครับ มาดูภายนอกเนาะ ภายนอกเนี่ยเป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานแล้วครับ แล้วก็เพิ่มชุดแต่ง Tech Art เข้าไป แต่ตัวนี้จะมีตัวเดียวที่ยังไม่ใช่ของ Tech Art นะครับ เพราะจริงๆเจ้าของชอบ เจ้าของเก่าเนี่ยเขาชอบตัว Kevlar มากกว่า <coughs> ผมว่ามันกำลังดีนะ มันสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ยาวนะครับ มาดูไฟเนี่ย ไฟตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวซีนอนแล้วนะครับ พร้อม Daylight สี่ จุด ตามสไตล์ของ Porsche ตัวใหม่ เครื่องเป็นเครื่องวางกลางนะครับ ดังนั้นข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน โอเค มาดูข้างหน้านะ วิธีการเนี่ยจริงๆเอาตรงนี้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เอามืออังเฉยๆมันก็เปิดแล้ว เปิดนะครับ เขาเคลมไว้ว่าตรงนี้นะ จะเป็นที่เขาเรียกที่เก็บของนะครับ ใส่ของได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ service ของเขานะครับ เก็บไว้สีจริงจะเป็นสีนี้เลยครับ Lava Orange นะ คันนี้ไมล์แค่ หมื่นห้าพัน นะครับ ไมล์น้อยมาก โอเค มาดูข้างๆกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดเวลาถ้าเป็น Cayman S นะครับ จะเป็นตัวคาลิเบอร์แดงนะครับ แล้วเป็นเบรกตรงรุ่นของเขานะครับ ล้อเปลี่ยน Vorsteiner นะครับ เป็น สองสามห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะครับ ส่วนข้างหลังเป็น สองหกห้า นะครับ สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แม็กอย่างเดียวเนี่ยก็หลายแสนแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีลิ้นคาร์บอนตรงนี้นะครับ เป็นกาบคาร์บอนข้างๆด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นที่ดักลมนะครับ โอเคไหมข้างหลังยางเป็น Eagle เอฟ วัน นะครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ โอเค ข้างหลังนะครับ จริงๆมันเหมือนกับ Cayman เดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Boxster กับ Cayman ดูธรรมดากับ S มาให้ดูเทียบเทียบกันนะ ตัวนี้เนี่ยไฟหลังก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ยาวแบบนี้แล้วนะครับ แต่ตัวชุดนี้จะมีชุดสปอยเลอร์พิเศษ ตัวนี้จะเป็นชุดของ Tech Art นะครับ ชุดนี้ทั้งหมดของ Tech Art พร้อม diffuser ข้างล่างนะครับ ท่อเป็นท่อ Fab Speed นะครับ จะเห็นเลยว่านี่เขียน Tech Art นะครับ เอาง่ายๆคือผมบอกเลยว่าคิดใครคิดว่าพวกสปอยเลอร์แบบนี้ช่วยไม่ได้ช่วยได้นะครับ ตอนขับรถอัตราขับรถที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ up ขึ้นไป คนรู้เลยว่ามันช่วยได้นะครับ มาดูข้างหลังฝาท้ายอ่าทุกอย่างยังใหม่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ข้างหลังใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไปดู option ข้างในกันครับ มาดูอย่างแรกนะครับ ตัวนี้จะเห็นเลยนะว่าเขียนว่ามันจะเขียนเป็นกาบบันไดเป็น Cayman S นะครับ ภายในจะเป็น Kevlar แบบนี้นะ มาสตาร์ทรถกัน อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู สตาร์ทรถจะเป็นตัวหมุนนะครับ เสียงท่อเนี่ยแหละ สุดเลย มาดูออปชันข้างในกัน ตัวนี้นะออปชันนะครับ มาดูที่พวงมาลัยก่อน ผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ โอเค Porsche ตัวประมาณปี สองพันสิบเจ็ดอะพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ทรงมันจะเหมือนคล้ายๆ เก้าสิบเอ็ด เหมือนตัว Spider นะครับ ตัว Porsche Spider ตัวหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งแปด นะเอ่อเป็น Paddle Shift ฝั่งนี้แล้วนะครับ ผมชอบ Paddle Shift มันดูแน่นหนาดี แล้วก็อ่ะโอเค มุมนี้นะ จะเป็นตัวปรับเสียงปรับฟังก์ชันฝั่งนี้นะครับนะส่วนมุมนี้เนี่ยจะเป็นการปรับฟังก์ชันตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าปรับปรับอะไรได้บ้าง ตัวนี้เป็นปรับ chrono นะครับ มันจะมีออปชันตัวหนึ่งเป็น chrono ในการขับในสนามแข่งนะครับ จริงๆเข็มอันนี้นะครับ กับเข็มตัวนี้ถ้าปรับ chrono เนี่ย กับเข็มตัวนี้นะครับ มันจะทำงานสัมพันธ์กัน เราสามารถปรับทุกอย่างได้หมดนะครับปรับกี่รอบยังไง วันนี้ก็ลมยางทริปนะครับ การสิ้นเปลืองน้ำมัน ผมว่าการสิ้นเปลืองน้ำมันอย่าดูมันเลยนะครับ รถสปอร์ตอยู่แล้วเนาะมี navigation อย่างนี้นะครับ เป็น map แท้ด้วย วิทยุ บอกหมดนะครับ เครื่องนะครับ เทอร์โบ อุณหภูมิ อุณหภูมิน้ำมันนะครับ G-force นะครับ แรง G เนี่ยเอาง่ายๆคือสำหรับรถซิ่งเนี่ยบอกหมดทุกอย่างแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดรอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะวัดความเร็ว ตัวนี้เห็นไมล์นะครับ ไมล์หมื่นห้าเท่านั้นนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ผมว่าภายใน Kevlar ยิ่งสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเมมนะครับ สามระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเป็นออปชันพิเศษนะครับ เป็นลำโพง Bose นะครับ อ่า เห็นไหมพอเห็นไหมครับ พอเป็น Kevlar นี่สวยเลย ตัวนี้เป็นตัวเปิดฝาข้างหน้ากับฝาท้ายนะครับ โอเค อย่างที่ผมบอกตัวนี้คือออปชัน Sport Response นะครับ อ่า เวลาเราเลือกนะครับ เราสามารถเลือกหมุนตรงนี้ได้ มันจะขึ้นบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ อ่า ถ้าผมปรับเป็นโหมด Sport Plus มันจะขึ้น Sport Plus เลยนะครับ วิธีการคือกดตรงกลางเข้าไปอีกทีนึงนะครับ อ่า มันจะมี response ยี่สิบ วินาทีนะครับ พอเราเหยียบเนี่ย เครื่องจะรอรอบแล้วก็ boost จะมาเร็วขึ้นกว่าปกติ มันจะมีเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ ผมบอกเลยว่า ยี่สิบ วินาทีนี้นะมันมาก เนี่ยครับ มันมีเวลาบอกเห็นไหมครับ มีตัวเลขวิ่งอยู่นะครับ อ่าโอเค ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแอร์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นจอ control ทั้งหมดของรถนะครับทำอะไรได้บ้างเนาะก็นี่คือวิทยุ เอฟ เอ็ม อี เอ็ม นะครับเรามาดู home ก่อนทำอะไรได้บ้างนะครับ เป็น tuner เนาะ media โทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็น navi map นะครับ map เรามาเซตที่รถกันดีกว่ารถมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ตัวทริป อันนี้ก็คือตัว วัดความเร็วนะครับ อย่างที่ผมบอก เราสามารถกดหยุดก่อนตรงนี้ผมหยุดก่อน อย่างตรงนี้ที่ที่ผมบอกนะเวลาเราเข้าแลบเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้เป็น Sport Chrono นะครับ วัดว่าเราวิ่งเนี่ยใช้ความเร็วเท่าไหร่ กล้องมองหลังนะครับ พวก Park System นะครับ ตัวนี้ต้องปรับอุณหภูมิต่างๆ ปรับแอร์ ปรับล็อกนะครับ พี ซี เอ็ม Display นะครับ โอเค อีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอดิจิตอลเวลาปรับแอร์ด้วยเนาะ เห็นไหมครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็แบ่งโซนเนาะ ล่างกลางแล้วก็บนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ ถ้าเราต้องการทั้งคู่ auto ทั้งคู่ก็กดอย่างนี้ได้เลยนะครับ หัวเกียร์ พี ดี เค นะครับ เขียน พี ดี เค เลยนะ Shift เกียร์จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจากตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นไฟฉุกเฉิน อันนี้เป็นล็อก อันนี้เป็นปรับโช้คนะครับ ก็จะมีปรับแบบสปอร์ตนะครับ normal นะครับ โอเค อันนี้ปิด traction control ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้เป็นตัวสปอยเลอร์ข้างหลังนะครับ ขึ้นลงเนาะ แล้วก็ปรับเสียงท่อนะครับ แล้วก็ auto start stop นะแล้วพวกนี้ก็จะเป็น เก๊ะนะครับ ที่เก็บของ แล้วก็หมดแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นเครื่องแล้ว โอเคไหมครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้สภาพแบบนี้ซิ่งแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ผมรีวิวออปชันนะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนของตัว Cayman S ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้รถคันนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับคนต้องการ Porsche นะครับ โดยเฉพาะ Cayman หรือ Boxster ที่เป็นตัว S ที่เป็นตัวเครื่องแรงดีกว่า แล้วก็แต่งเต็มนะครับ เพราะ แต่งมีท่อ มีแม็ก มีเบรก มีทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ แรงตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ สภาพเหมือนรถมือหนึ่งเลย ผมบอกงี้ดีกว่าว่าสภาพดีมาก ไมล์หมื่นห้าเท่านั้นนะครับ ราคาวันนี้เพียงแค่ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ที่สำคัญคือห้า ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ที่สำคัญที่ผมบอกว่ามันถูกเพราะ อันเนี้ยมี ไฟแนนซ์เหลือครับ ใช้เงินดาวน์ประมาณล้านหนึ่งนะครับล้านนิดๆ สามารถผ่อนไฟแนนซ์ต่อได้ไม่เสียดอก เอาง่ายๆคือ หก ล้านรวมดอก หกล้านรวมดอกเนี่ยถูกมากนะครับ เพราะถ้าทุกคนไปซื้อใหม่ตอนนี้คือ หก ล้านเนี่ยทุกคนต้องเสียดอกอีกประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ดังนั้นใครอยากได้ รถ Porsche นะครับ Cayman หรือ Boxster ที่เป็นตัว S ด้วย ตัวนี้โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ชอบลอกออกได้เป็นสี Lava Orange ด้วยสีพิเศษด้วย ราคาเพียงแค่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท มีไฟแนนซ์เหลือนะครับ ใครสนใจ add ไลน์ clickacas ตามที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือโทรมาตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อยากให้ No Name รีวิวรถคันไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปตามล่าหาความฝันต่อนะครับ ว่ารถความฝันของทุกท่านที่ทุกท่านชอบคือรถรุ่นไหนนะครับ สุดท้ายฝากช่อง No Name แล้วก็ Car Banana ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ